ครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับการเฉลยแบบฝึกหัดนะครับ วันนี้คุณครูจะมาเฉลยแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หก ภาคเรียนที่สองนะครับของของเล่มที่สองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับจะเป็นการเฉลยในหน้า สี่สิบสาม และก็ สี่สิบสี่ นะครับในเรื่องของ การระบุความสูงและก็ความยาวของด้านคู่ขนานนะครับของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูครับนักเรียน ก่อนอื่นนะครับเราจะต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับในเรื่องของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูก่อนครับ รูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับนิยามของเขาคือรูปสี่เหลี่ยมที่มีด้าน นะครับ คู่ขนาน หนึ่งคู่ครับ ถ้ามีด้านคู่ขนานสองคู่มันจะกลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับอันนี้มีด้านคู่ขนานหนึ่งคู่จึงเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยก็คือเป็นเอกลักษณ์ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นรูปสี่เหลี่ยมใดที่เราดูมีลักษณะนะครับของด้านที่ขนานกันหนึ่งคู่ก็ให้ ทราบเอาไว้ก่อนนะครับว่าอ๋อนั่นมันเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนั่นเอง มาดูข้อที่หนึ่งครับให้นักเรียนระบุความสูงและความยาวของด้านคู่ขนานรูปสี่เหลี่ยมคางหมู ดับเบิลยู โอ อาร์ เอ็ม หรือว่า warm นะครับ ดับเบิลยู โอ อาร์ เอ็ม ซึ่งมีส่วนของเส้นตรงใดนะครับที่เป็นส่วนสูงนะครับส่วนสูงก็จะลากจากจุดสูงสุดครับมาตั้งฉากกับฐาน นะครับเราก็ สังเกตง่ายๆครับนักเรียนมี สัญลักษณ์มุมฉากอยู่ที่ไหนนะครับก็เพ่งเล็งตรงนั้นเลยนะครับเป็นเส้นส่วนสูงแน่นอน ในที่นี้ก็คือเส้น ดับเบิลยู พี นะครับส่วนของเส้นตรง ดับเบิลยู พี เป็นส่วนสูง ซึ่งยาวอยู่ที่นักเรียนก็ลองวัดนะครับลองวัดตรงนี้ดูว่า มีความยาวอยู่ที่เท่าไหร่นะครับซึ่งคุณครูวัดออกมาแล้วนะครับ ดับเบิลยู พี จะยาวอยู่ที่ สามจุดห้า เซนติเมตร ตรงนี้นะครับ สามจุดห้า เซนติเมตร แล้วก็มีด้านใดนะครับที่เป็นด้านคู่ขนานนะครับด้านคู่ขนานก็คือ ด้าน ดับเบิลยู โอ แล้วก็ด้าน เอ็ม อาร์ นะครับเป็นด้านคู่ขนานครับ ดับเบิลยู โอ นะครับแล้วก็ด้าน เอ็ม อาร์ ครับเป็นด้านคู่ขนาน โดย ดับเบิลยู โอ ครับมีความยาวอยู่ที่ ตรงนี้นะครับวัดความยาวออกมาหน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับคุณครูวัดออกมาแล้วอยู่ที่ สองจุดห้า เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ด้าน เอ็ม อาร์ ครับ ด้าน เอ็ม อาร์ คุณครูวัดออกมาแล้วนะครับ อยู่ที่ สี่ เซนติเมตร นักเรียนสามารถวัดคลาดเคลื่อนจากคุณครูได้ไม่เกิน หนึ่ง มิลลิเมตรนะครับ อย่างเช่นบางคนอาจจะวัดได้ สามจุดเก้า โอเคนี้รับได้ ความค่าความคลาดเคลื่อนที่รับได้ สามจุดเก้า สี่จุดหนึ่ง อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้ามากกว่านี้คือ โอเค ต้องวัดใหม่ละ ไปดูข้อที่สองครับ สี่เหลี่ยมพลอยนะครับ สี่เหลี่ยมคางหมูพลอย ก็หาเส้นความสูงครับ มุมฉากอยู่ตรงไหนนะครับ ตรงนั้นเป็นเส้นส่วนสูงก็คือเส้นรอยอนะครับ เส้นนี้นะครับ เป็นเส้นความสูง ส่วนสูงนะครับ ยาวก็วัดมานะครับ ตรงนี้คุณครูวัดมาได้อยู่ที่ สามจุดสี่ เซนติเมตรครับ สามจุดสี่ เซนติเมตร แล้วก็มีด้านที่เป็นด้านคู่ขนานครับ คือด้านพลและก็ด้านยอนะครับ ที่เป็นด้านคู่ขนานครับ พลและก็ด้านยอครับ โดยด้านพลครับ พลยาวอยู่ที่นะครับ คุณครูลองวัดมาละ พลยาวที่ ห้าจุดหก เซนติเมตรครับ และก็ด้านยอนะครับ ยาวอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ เซนติเมตร หนึ่งจุดสี่ เซนติเมตร แบบนี้ครับ ต่อไปครับ ข้อที่สามครับ สี่เหลี่ยมคางหมู เอ็น เอ เอ็ม อี นะครับ ตัวนี้ลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูพิเศษนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูมุมฉากนะครับ เราก็จะเห็นว่ามีมุมฉากอยู่ด้วยที่มุม A ถ้ามุม A เป็นมุมฉากนะครับ นักเรียนคุณครูจะสามารถทราบได้ว่ามุม N ก็จะเป็นมุมฉากด้วย จากนิยามของเรื่องเส้นขนานนะครับ ที่ผลรวมนะครับของมุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันนะครับ ของเส้นตัดบวกกันครับจะได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา มุม A เป็น เก้าสิบ เพราะฉะนั้นมุม N ก็ต้องเป็นอีก เก้าสิบ นะครับ บวกกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาพอดี ในที่นี้นะครับก็จะมีเส้นที่เป็นความสูงเราก็เลือกเป็น เอ็น เอ ได้เลยนะครับ เอ็น เอ เป็นความสูงครับ เอ็น เอ นะครับ ยาวอยู่ที่ คุณครูวัดมาได้ สี่จุดห้า เซนติเมตรครับ แล้วก็มีด้านคู่ขนานครับ อี เอ็น แล้วก็ เอ็ม เอ นะครับ อี เอ็น และ เอ็ม เอ เป็นด้านคู่ขนานครับ โดยที่ อี เอ็น และ เอ็ม เอ ครับ ยาว อี เอ็น คุณครูวัดมานะครับ ได้อยู่ที่ สองจุดหก เซนติเมตรครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ครับ คุณครูวัดมาได้ที่ ห้าจุดหนึ่ง เซนติเมตร อี เอ็น ครับ สองจุดหก เอ็ม เอ ครับ ห้าจุดหนึ่ง เมื่อกี้ เอ็น เอ ของเราอยู่ที่ สี่จุดห้า เซนติเมตรนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับของ รูปสี่เหลี่ยมคางหมู ซึ่งทั้งความสูงและก็ ความยาวของด้านคู่ขนานนี้นะครับ ก็จะมีประโยชน์ต่อไปในเรื่องของการหาพื้นที่นั่นเอง เดี๋ยว ใช้อย่างไร เดี๋ยวกูจะได้อธิบายในคลิป ต่อไปก็แล้วกันนะครับ ข้อที่สองครับ ให้นักเรียนเขียนส่วนของเส้นตรง แสดงส่วนสูงของรูปสี่เหลี่ยมคางหมู พร้อมระบุความสูงและความยาวของด้านคู่ขนานด้วย ก็ให้ เราสร้าง ความส่วนสูงขึ้นมาเอง ข้อที่หนึ่งครับ สี่เหลี่ยมสลวย นะครับ สลวย อันนี้มี เส้นใดที่เป็นความสูงจาก ที่เราดูตอนนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าด้านสยและก็ด้านลวเป็นด้านคู่ขนานครับ เพราะฉะนั้นเราสร้างเส้นความสูงขึ้นมาหนึ่งเส้นครับ ระยะห่างระหว่าง เส้นคู่ขนานนะครับหนึ่งเส้นคุณครูใส่เข้าไปเป็น ส่วนของเส้นตรงกขก็แล้วกัน ส่วนของเส้นตรงกขครับ เป็นส่วนสูงมีความยาวนะครับกขคุณครูวัดได้เป็นสี่เซนติเมตร สี่เซนติเมตรนะครับ แล้วก็มี ด้านสย นะครับ และก็ด้านลว เป็นด้านคู่ขนานครับ โดยที่ด้านสย และก็ด้านลวครับ มีความยาวคุณครูวัด ความยาวของด้าน สยนะครับ ตรงนี้ได้หกเซนติเมตร แล้วก็ความสูงของด้านลวครับ ลวได้เป็น สามจุดหนึ่ง เซนติเมตร โอเค หก เซนติเมตร และก็ สามจุดหนึ่ง เซนติเมตร แบบนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้น ไปดูข้อที่สองครับ สี่เหลี่ยม เอส ดับเบิลยู เอ เอ็น นะครับ เอส ดับเบิลยู เอ เอ็น อันนี้ก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูมุมฉากเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูมุมฉากเนี่ย คุณครูเลือกเส้น ดับเบิลยู เอ นะครับ ดับเบิลยู เอ เป็นเส้นส่วนสูงเลยนะครับ ก็วัดความยาวตรงนี้ได้เลยครับ ดับเบิลยู เอ นะครับ ดับเบิลยู เอ ตรงนี้ยาวอยู่ที่ สี่ เซนติเมตร ความยาวครับ สี่ เซนติเมตร และก็มีด้านคู่ขนานครับ ก็คือด้าน เอส ดับเบิลยู แล้วก็ เอ็น เอ เอส ดับเบิลยู แล้วก็ เอ็น เอ ครับ เป็นด้านคู่ขนาน โดย เอส ดับเบิลยู ครับ แล้วก็ เอ็น เอ ครับ เราก็วัดออกมาเหมือนกันครับ เอส ดับเบิลยู ครับ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ หก เซนติเมตร และ เอ็น เอ ครับ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ สามจุดหนึ่ง เซนติเมตร หก และก็ สามจุดหนึ่ง ครับ โอเค ต่อไปข้อที่สามนะครับ สี่เหลี่ยมพยอมครับ สี่เหลี่ยมคางหมูพอยม อันนี้เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูใดๆนะครับ ก็ถ้าจากรูปก็เราน่าจะดูออกว่ามอ กับพยนะครับ ที่เป็นด้านคู่ขนาน เพราะเราต้องสร้างเส้นความสูงขึ้นมาครับ ลากจากจุดสูงสุดนะครับมาตั้งฉากกับฐานครับโอเคครับ ก็จะได้เส้นความสูงขึ้นมากำหนดขึ้นมาใหม่เป็นวอแหวนก็แล้วกันนะครับ เราก็จะได้เส้นความสูงนะครับ มว นะครับ เป็นเส้นความสูง ซึ่ง มว นะครับ สูงเท่าไหร่แล้วก็วัดดูนะครับ ดูวัดออกมาอยู่ที่ สาม เซนติเมตร แล้วก็ความยาวครับ ของด้านคู่ขนานครับมีส่วนของเส้นตรงมอ และส่วนของเส้นตรงพยครับที่เป็นด้านคู่ขนาน โดยมีมอนะครับและก็พย นะครับมอนี่ยาว ลองวัดมาแล้วนะครับมอยาวสองเซนติเมตร และพยครับพยยาวอยู่ที่ ห้าเซนติเมตร สองเซนและก็ห้าเซน แบบนี้นะครับก็จะเป็น รูปแบบนะครับลักษณะของการ หาความสัมพันธ์ระหว่างส่วนสูงและก็ ความยาวของด้านคู่ขนานนะครับของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูซึ่งเราจะได้เอาไปใช้ประโยชน์ในเรื่องการหาพื้นที่ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้คุณครูก็ ขอเฉลยเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ